ออกไปหน่อยนะ
นี่คือโชคอนันต์ครับ สีผิวเหลืองมากเลยนะครับ ปอกนะครับ นี่คือโชคอนันต์นะครับผม โชคอนันต์ลูกเล็กๆนี่คือ มะม่วงสามฤดู มะม่วงทวายนะครับ ทวายสามฤดูนะครับ โชคอนันต์ นำมาปอก เพื่อทำ มะม่วงแผ่นนะครับ ปอก ปอกใส่นี่นะครับ เครื่องมือปอก ครับ สีสวยครับผม นี่ซื้อมา ถุงละ หกสิบบาทครับ สิบโลครับผม
ปาเนี่ยมาไล่เลยไอ้ที่ไปทำอะ
นี่คือมะม่วงสามฤดูที่ปอกแล้ว ปอกแล้วจะหั่นและสับ เพื่อกวนต่อไปนะครับผม เรียบร้อย มีดต้องคมหน่อยนะครับ